ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็ติดฝนนะครับ อยู่บ้านพี่บ่าวนกนะ ไปไหนไม่ได้นะครับ จะกลับก็ไม่ได้นะฮะ
รอเองครับ
ต้องรอให้ฝนหยุดนะฮะ FC
ห้ามร้องแล้ว
นะฮะ แม่บ่าวนกก็กลัวฝนตกนะฮะ
แม่กลัวนะ
ฝนตกนะ ไปไหนไม่ได้เลย ฝนตกปรอยๆ มอไซค์เปียกนะ ติดฝนเนาะนะฮะ FC นะ ก็รอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับ ค่อยกลับนะฮะ FC ต้นมะขามเปียกหมดแล้ว ยืนหลบมุมตรงนี้นะฮะ ลมมาด้วยนะ FC ดูสิ นี่ฮะ ก็ฝนตกเนาะ FC นะฮะ กกอกนะครับ พื้นเจิ่งนองเลยนะครับ กกอกก็เงียบนะครับ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเงียบ เงียบจังนะฮะ ฝนตกปรอยๆ ยิ่งชวนให้เหงาใจนะฮะ ชวนให้อะไรต่างๆ เลยนะฮะ FC ฝนก็ตกนะ มันก็นอนหลับสบายแท้นะฮะ FC นะครับ คือฝนตกนะฮะ นี่ก็เป็นอย่างนี้เลย ฝนตกเนี่ย ฝนตกปรอยๆ ว้าว นะฮะ FC ช่วงฝนตกอย่างนี้มันก็จะเป็นหมอกขึ้นมานะ FC เห็นไหมนะครับ หมอกในภูเขานะฮะ เห็นไหมนะฮะ ก็จะพาไปดูนะครับ ยามเย็นนะครับ ช่วงนี้เนาะ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นั่นแหละนะครับ ช่วงเย็นๆ แล้วนะเนาะ นะครับ นี่นะฮะ ด้านโน้น กกอกเงียบมาก ยิ่งเงียบนะฮะ นี่นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะ ร้านป้าซอก็เงียบนะครับ เพราะว่าฝนตกนะฮะ มาดูเสื้อผ้าร้านป้าหวังดีกว่านะฮะ FC
มาดูเลย ฝนตกอยู่นี่แหละ นั่งจออยู่นี่
ป้าหวังก็นั่งอยู่
นั่งนี่แหละ เพราะว่าเย็บผ้าเสร็จก็กำลังจะนอน ฝนตกมาไม่ได้นอนแล้ว นั่ง
นั่งเลยนะฮะ
จ้า
นี่ครับ
ป้าซอก็นอนกอดนอนหลับไปแล้ว
ให้เข้าไปดูผ้าได้ไหม
ได้ เข้าไปเลย ส่องเลย
ส่องเลยเนาะ
จ้า
นี่ก็เป็นลายซิ่นนะ FC นะฮะ
เป็นกระโปรงด้วย หัวยืด
เป็นกระโปรงหัวยืดยาวเนาะ
ยาว 300 บาทเด้อ
300 นะฮะ
จ้า
สวยนะฮะ 300 รวมส่ง
กระโปรงนี่แหละ ไม่ได้ออกมาเยอะหรอก เพราะว่ามันฝนตกแล้วก็มัน
นี่นะครับ อันนี้ชุดดำเนาะ สวยอยู่นะ นี่นะฮะ
จ้า สนใจก็ให้เบอร์โทรนั้นแหละ
ครับผม นะฮะ
ไม่ยุ่งยากหรอก
เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรเข้าไปด้วยนะฮะ นี่ผ้าซิ่นนะฮะ ลายสวยๆ ผ้าไหมเนาะ นี่นะครับ นี่นะฮะ
สนใจก็โทรมาเลย
ครับ
คุยได้เลย
นี่นะครับ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้เบอร์ 38 นะฮะ ติดเบอร์อยู่เนาะ แล้วก็มีหมวกนะครับ แล้วก็ติดเบอร์แต่ละเบอร์นะฮะ นี่ นี่นะเบอร์ นี่นะครับ มีกระเป๋าด้วยเนาะ นะ FC ก็จะเป็นผ้าไหมผ้าอะไรที่ยังไม่ได้ทำนะ FC เสื้อนี่เลยฮะ นี่ นี่ลายสวยๆ เลยนะครับ นี่ก็เป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าพันคอสีชมพูสีอะไรต่างๆ นี่นะฮะ นี่เป็นเสื้อสีขาว สวยเนาะนะครับ เอาไปฟ้อนรำฟ้อนอะไรได้นะฮะ ผ้าซิ่นนะฮะ ผ้าไหม ก็จะ นี่นะครับ มีหลายสีเลยนะครับ แล้วก็ผ้าเสื้อเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นผ้าพันคอนี่ นะครับ FC นี่ก็จะเป็นผ้า อันนี้ผ้าขาวม้าเนาะ ลายผ้าขาวม้าต่างๆ สีอะไรต่างๆ นี่นะครับ
สนใจถามทัพภูก็ได้แล้วก็ทัพภูก็ว่าอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ก็มาบอกแม่หวังก็ได้จ้ะ มีเยอะแยะ
นี่นะครับ
อยู่ด้วยกันทุกวัน
นี่นะครับ เบอร์โทรนะฮะ
อันนั้นแหละเบอร์โทรเลย
นี่ครับ มีอีกด้านหนึ่งใช่ไหม ด้านหนึ่งก็ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ เห็นแวบๆ นะฮะ
เพราะว่าพับไว้แล้วมันฝนตก
อ๋อ นี่นะ ประมาณนี้แหละฮะ FC
เอาเบอร์โทรเลย
นี่นะครับ
ติดต่อเลย
ถ้าสนใจก็สอบถามป้าหวังได้เนาะนะครับ จ้า โทรหาป้าหวังนะฮะ มันมีหลากหลายสีสันนะ FC นะครับ
ถาม สอบถามได้ ตัดให้ได้ไงมัน
ครับผม
เพราะว่าเราตัดให้ลูกค้าทุกวัน เพราะว่าส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่ไม่มีในนี้
นะฮะ
ตัดให้
นี่นะฮะ โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรเอาไว้ใต้คลิปนะ FC เนาะ ด้วยนะครับ โอเคครับ